แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่หนึ่ง การถือกำเนิดของหงส์เพลิง ราชวงศ์ต้าชุนเถียนวู่ปีที่ยี่สิบเอ็ด ค่ำคืนแห่งแสงจันทร์ที่สว่างไสวและดวงดาวส่องประกายวับวาวสายฟ้าที่ฟาดลงมาอย่างฉับพลันทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแม้แต่หลังคาของพระราชวังก็ยังสั่นสะเทือนเล็กน้อยแต่ก็ปราศจากฝนที่จะตกตามมา ภายในพระราชวังโหราจารย์รีบวิ่งไปคุกเข่าทำความเคารพเบื้องหน้าฮ่องเต้เถียนวู่ ฝ่าบาท มีปรากฏการณ์ลึกลับเกิดขึ้นบนท้องฟ้าดาวหงส์เพลิงตกลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระหัตถ์ของฮ่องเต้เถียนวู่ที่ถือจอกน้ำชาอยู่สั่นเล็กน้อย ตะวันตกเฉียงเหนือทรงทอดพระเนตรไปยังพระบัญชรที่เปิดออกไปด้านนอกเมื่อพูดถึงเรื่องนี้หมิงเอ๋อจะกลับมาเร็วๆนี้ เกิดฟ้าผ่าอีกสายหนึ่งขึ้นที่ชายแดนของต้าชุนซึ่งได้ปลุกเด็กหญิงที่ตายแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เฟิงอยู่เฮงพยายามยกร่างของนางขึ้นมานั่งหลังจากที่เสียงพึมพำในหัวของนางได้จางหายไป ในที่สุดนางก็ได้สติขึ้นมาหลังจากที่นางลืมตาขึ้นมา นางมองไปบริเวณรอบๆซึ่งเต็มไปด้วยซากศพและโครงกระดูกจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน โอ้พระเจ้า นางกระพริบตาและยกกะโหลกศีรษะที่อยู่บนขาของนางออกไป นางมองสภาพแวดล้อมและครุ่นคิดว่าข้ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว นางจำได้อย่างชัดเจนว่านางกำลังขับเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเกิดระเบิดขึ้นมา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตรอดจากเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดระเบิดและตกลงมาจากความสูงในระดับนั้นในฐานะเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ระดับสูงในกองทัพ นางจำเป็นต้องควบคุมสติให้ดีแม้กระทั่งยามที่นางรู้สึกว่านางกำลังเผชิญหน้ากับความตายดังนั้นนางจึงมั่นใจแน่นอนว่าก่อนหน้านี้นางได้เสียชีวิตไปแล้ว ใช่นางเสียชีวิตไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้ง นางขยับแขนขาและลุกขึ้นยืนบนกองซากศพและโครงกระดูกในวินาทีต่อมาความทรงจำต่างๆที่ไม่คุ้นเคยก็ไหลบ่าเข้ามาในสมองของนางชื่อของนางคือเฟิงหยูเฮงอายุสิบสองปีและเป็นลูกสาวคนโตของเฟิงจินหยวนเสนาบดีฝ่ายซ้ายของฮ่องเต้สามปีก่อนครอบครัวฝ่ายมารดานางกระทำผิดและถูกย้ายไปยังดินแดนทุรกันดารบิดาและย่าของนางได้ลดตำแหน่งมารดาของนางลงและยกฮูหยินรองขึ้นเป็นฮูหยินเอกเนื่องจากกลัวว่าจะพัวพันติดร่างแหเข้าไปด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีสินแสต่ำช้าซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปชี้มือชี้ไม้มาที่เฟิงหยูเฮงและทำนายออกมาว่าเด็กคนนี้เป็นตัวการกินีถ้านางยังพำนักอยู่ในคฤหาสน์นี้ต่อไป ตระกูลเฟิงจะต้องล่มสลายในไม่ช้า จากนั้นย่าของนางก็ขับไล่เฟิงอยู่เหงมารดาของนางและน้องชายของนางเฟิงจือหรูที่เพิ่งจะอายุสามขวบเดินทางไปอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือที่ห่างไกลซึ่งที่นั่นพวกเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดตามด้วยตัวเอง ชีวิตบัดซบ นางเห็นความเป็นมาของชีวิตในอดีตราวกับว่ามันเป็นภาพยนตร์เฟิงอยู่เฮงตระหนักถึงบางอย่างข้าข้ามมิติมา ยุคที่แตกต่างกันอายุที่แตกต่างกันโลกที่แตกต่างกันรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันมีเพียงชื่อเท่านั้นที่เหมือนกัน ไม่ต้องกังวลนางโบกมือและพูดว่าความทุกข์ยากและความทุกข์ทรมานของเจ้าข้าเข้าใจมันทั้งหมด ในเมื่อข้ามาอยู่ที่นี่ข้าจะไม่ปล่อยให้คนที่รังแกเจ้าอยู่อย่างมีความสุขข้าจะจัดการให้คฤหาสน์เฟิงชดใช้หนี้แค้นเหล่านี้ ทันใดนั้นนางก็ถอนหายใจเบาๆเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งลอยเข้ามาในความคิดของนางและพูดวลีหนึ่งออกมาขอบคุณจิตใจของนางสั่นไหวเล็กน้อยเนื่องจากสิ่งที่ได้ยินค่อยๆจางหายไป เฟิงอยู่เฮงหัวเราะเบาๆดูเหมือนว่าเจ้าของร่างกายคนเก่าจะตายตาไม่หลับหลังจากฟังคำสัญญาของนางแล้วนางยินดีที่จะจากไปอย่างไรก็ตามสำหรับบิดาที่มีชีวิตอยู่ครอบครัวที่มีความผูกพันกันความเกลียดชังพวกเขาเป็นเรื่องธรรมดา นางเป็นคนหนึ่งที่รักษาคำมั่นสัญญาไว้เสมอในเมื่อนางเข้ายึดร่างนี้การแก้แค้นก็เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่ง เฟิงอยู่เฮงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของนางโดยนำเสื้อผ้าหยาบๆมาใส่ นางปีนออกจากกองซากศพก่อนที่นางจะมีโอกาสได้สำรวจสภาพแวดล้อมของนางก็มีเสียงของคนพูดคุยกันลอยเข้าหูมา การขายเด็กสาวคนนี้ให้กับหอนางโลมในเมืองหลวงน่าจะได้สักห้าสิบเหรียญเงินตราบใดที่เราสามารถทำให้การค้านี้เกิดขึ้นได้ข้าก็มีเงินพอที่จะแต่งเด็กสาวเข้ามาเป็นอนุอีกสองคนลืมฮูหยินเอกไปได้เลย อย่าแม้แต่จะคิดฝันถ้าเจ้ากล้าที่จะแต่งอนุเข้าบ้านข้าจะแจ้งให้ทางการทราบแม้ว่าข้าจะต้องติดคุกไปกับเจ้า ตกลงตกลงข้าแค่พูดเล่นเท่านั้น เจ้าก็ช่างปากคอเราะร้ายเสียจริง เฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วขึ้นความทรงจำของเจ้าของเดิมของร่างกายก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งมารดาของนางป่วย ดังนั้นนางจึงไปที่ภูเขาใกล้ๆเพื่อเก็บสมุนไพรนางถูกปล้นและหมดสติ นางคิดย้อนกลับไปตอนก่อนที่จะหมดสติและได้เห็นว่าผู้ชายที่ทำร้ายนางคือหวังซูเจิ้นของตระกูลหวังหัวหน้าหมู่บ้านซีปิง นางขยับไปอย่างช้าๆในตำแหน่งที่แปดนาฬิกาข้างหลังนางและเดินเข้าไปใกล้เสียงขณะที่หลบซ่อนตัว นางรีบมองไปรอบๆเมื่อเห็นบริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นบนเนินเขานางแอบตามหลังพวกเขา แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่สอง ชายรูปงาม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะลงมืออย่างอุกอาจเฟิงหยูเฮงไม่ค่อยมั่นใจมากนักเพราะนางเพิ่งมาถึงโลกใหม่นี้นอกเหนือจากความทรงจำที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวจากเจ้าของร่างเดิมแล้วนางไม่รู้อะไรเลย นอกจากนี้นางยังอายุแค่สิบสองปีและมีรูปร่างผอมแกรนแขนและขาเล็กนิดเดียวนางไม่โง่พอที่จะต่อสู้กับผู้ใหญ่สองคนนั้น ขณะที่นางซ่อนตัว นางก็เห็นทั้งคู่พุ่งเข้าหาหลุมที่เต็มไปด้วยกองซากศพเฟิงหยูเฮงจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างระมัดระวังและตรวจสอบตัวตนของพวกเขาพวกเขาคือหวังซูเจิ้นและภรรยาที่หน้าตาอัปลักษณ์ของเขาซูซื่อ ทั้งสองมองหาไปทั่วกองซากศพและตระหนักว่าสินค้าของตนหายไปซูซื่อพูดด้วยความกระวนกระวายว่า ไม่ถูกต้อง นี่คือสถานที่ซึ่งเราทิ้งร่างนางไว้ นางอยู่ที่ไหน หวังซูเจิ้นพูดด้วยความโกรธเขากระทืบเท้าไม่ใช่ว่านางหนีไปได้หรอกหรือ เป็นไปไม่ได้ยานั่นเพียงพอที่จะทำให้นางหลับไปสองวันสองคืนนางจะตื่นขึ้นมาในคืนแรกได้อย่างไรซูซื่อตอบกลับมา วังซูเจิ้นรู้สึกหงุดหงิดถ้าเช่นนั้น เจ้าบอกข้าสิว่านางไปที่ไหน ซูซื่อเริ่มหงุดหงิดมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาตะโกนใส่ข้าหลังจากที่นางหมดสติแล้ว หลังจากที่เราทั้งคู่ใช้ยานอนหลับต่อนางและเจ้าก็เห็นกับตาของเจ้าเองเช่นนั้นทำไมเจ้าถึงตำหนิข้าคนเดียว วังซูเจิ้นอับจนคำพูดเขาก้มหน้าลงและค้นหาในหลุมที่เต็มไปด้วยซากศพด้วยไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้หลังจากที่เขาเริ่มทำเช่นนั้นและซูซื่อก็เริ่มทำตาม เมื่อเห็นความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมมากขึ้นแล้วเฟิงหยูเฮงก็มีความเข้าใจในสถานการณ์นี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่ได้ทำให้เจ้าของร่างเดิมหมดสติจากนั้นพวกเขาก็ซ่อนร่างของนางไว้ในหลุมที่เต็มไปด้วยซากศพแล้วกลับมาในคืนนี้เพื่อเอาร่างของนางไปจากนั้นพวกเขาก็จะพานางไปที่เมืองหลวง เฟิงหยูเฮงแตะแก้มของนางนี่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของร่างเดิมมีรูปโฉมงดงามมากหรอกหรือ เฟิงหยูเฮงหยักยิ้มเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายนางเอื้อมมือลงไปหยิบก้อนหินขึ้นมาด้วยการสะบัดมือกระทันหันก้อนหินพุ่งไปปะทะท้ายทอยของซูซื่อ เสียงร้องด้วยความโกรธของผู้หญิงคนนี้ก็ดังขึ้นอ้าพร้อมตะโกนว่าใครใครกันที่ลอบทำร้ายข้า วังซูเจิ้นหยุดและมองไปทางซูซื่อไม่มีคนอื่นอยู่ที่นี่ ซูจินตอบกลับทันทีมีมีคนทำร้ายหัวของข้า ขณะที่พวกเขากำลังพูดอยู่หินอีกก้อนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาและโจมตีเป้าหมายที่ระหว่างคิ้วของวังซูเจิ้น อ้าเขาก็กรีดร้องแต่ก่อนที่เสียงกรีดร้องของเขาจะจบลงก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นกับส่วนอื่นๆของร่างกายมากขึ้น ทั้งสองคนกลัวจนทำคบเพลิงของพวกเขาหลุดมือตกลงพื้นไปโดนซากศพทำให้ไฟไหม้ซากศพในหลุมอย่างรวดเร็ว ไปจากที่นี่กันเถอะวังซูเจิ้นตั้งสติของเขาได้และดึงซูซื่อที่กำลังแข็งทื่อด้วยความกลัวและพานางปีนออกจากหลุม แต่เมื่อนางมาถึงขอบหลุมขาของนางกระแทกถูกบางอย่างทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดและล้มกลิ้งลงไปในหลุมร่างกายอันผายผอมของซูซื่อเปรียบเหมือนลูกบอลและกลิ้งลงไปในหลุมโดยเสื้อผ้าของนางสัมผัสเปลวไฟและติดไฟขึ้นมา สถานการณ์ของวังซูเจิ้นก็ไม่ดีเท่าไหร่เสื้อผ้าของเขาถูกเผาไหม้และขาดรุ่งริ่งราวกับเป็นผ้าขี้ริ้วขาของเขาเต็มไปด้วยเลือดและผิวหน้าด้านซ้ายของเขาหลุดหายไป เฟิงอยู่เฮงปาก้อนหินก้อนสุดท้ายของนางออกไป นางจะทำอย่างไรดีกับคนทั้งสองที่พยายามดิ้นรนออกจากหลุม เป็นวันแรกของนางที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมามันคงจะเป็นเรื่องดีหากว่าจะหลีกเลี่ยงการฆ่าคนเพื่อเป็นการทำบุญทำกุศล ทั้งสองวิ่งออกไปไกลในขณะที่ไฟยังคงไม่อยู่ในหลุมเฟิงอยู่เฮงหันไปทางหลุมฝังศพพนมมือขึ้นมาและโค้งคำนับจากเถ้าสู่เถ้าจากธุลีสู่ธุลีการถูกเผาจะดีกว่าการถูกทิ้งไว้เช่นนี้ อึกเสียงแหบแห้งดังออกมาจากบริเวณใกล้เคียงข้างหลังนางทำให้เส้นผมของเฟิงอยู่เฮงตั้งชันขึ้นมา นางไม่ได้สังเกตเห็นใครแทนที่จะกลัวนางรู้สึกว่าจะต้องระวังว่าจะเป็นตั๊กแตนตำข้าวที่เดินตามจักจั่นโดยไม่รู้ว่ามีนกขมิ้นเดินตามอยู่ข้างหลังมัน คิดถึงชีวิตก่อนหน้านี้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นางเป็นทั้งแพทย์แผนตะวันตกและแพทย์แผนจีนเริ่มตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ นางเดินตามปู่ของนางไปรอบๆและปะปนกับเหล่าทหารที่ค่ายทหารนางเข้าร่วมกับพวกเขาในการฝึกอบรมพิเศษโดยไม่คำนึงถึงว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกนางไม่เคยท้อถอยและเริ่มรู้สึกกระตือรือร้นมากขึ้นในการตรวจสอบสิ่งต่างๆมาหลายครั้ง นอกจากนี้นางยังมีศิลปะการต่อสู้ที่ดีอีกด้วย นางทำการผ่าตัดครั้งแรกที่อายุ สิบแปด ปีตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนางเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ระดับสูงในหน่วยนาวิกโยธินถ้านางยังไม่ตายตอนที่อายุ ยี่สิบแปด ปี นางก็จะก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆไม่อยากระลึกถึงอดีตเฟิงอยู่เหงหันกลับไปและมุ่งหน้าไปตามทิศทางที่เกิดเสียงดังขึ้นผู้ชายคนนี้เขาดูเหมือนจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีและสวมชุดผ้าสีม่วงเข้มผมของเขายาวและเกล้าผมเรียบร้อยใบหน้าได้รูปดวงตาของเขาเป็นประกายเย็นชาและสายตาของเขาแหลมคมราวกับเหยี่ยวหว่างคิ้วของเขามีรูปดอกบัวสีม่วงขนาดเด็ดหลากเมื่อรวมกันแล้วมันทำให้ใบหน้าของเขามีเสน่ห์แบบชั่วร้าย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ